ใครนะคะที่กำลังแอบหึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มา สิบใบนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสั่งสร้อยโอมนะคะนี่เป็นสัญลักษณ์โอมนะคะสีโรสโกตอนนี้ราคาพิเศษอยู่นะคะพอดีทางทีมงานทำราคาผิดก็เป็นราคาถูกๆไปเลยนะคะเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะใส่ตะกร้าเรียบร้อยนะคะไปตามที่ตะกร้ากันได้เลยนะคะสำหรับ สร้อยโอมนะคะอันนี้ผ่านการปลุกเสกแล้วนะคะเป็นสีโรสโกใส่เป็นเครื่องประดับแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะส่งเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักก็ได้ในช่วงปีใหม่นี้นะคะเป็นราคาไม่แพงแล้วก็มีคุณค่านะคะมีสรรพคุณทางด้านเมตตามหานิยมนะคะใส่แล้วก็จะดูสวยแบบนี้นะคะทันสมัยนะโอเคทีนี้เราไปดูกันว่าใครนะคะที่กำลัง แอบหึงคุณอยู่นะคะใครกำลังแอบหึงคุณอยู่ เดี๋ยวเลือกไพ่มาทั้งหมดสิบใบนะ โอเคไปเลือกไพ่พร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ ใครที่ กำลังแอบหึงคุณนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะเป็นไพ่สองดาบนะ ใบที่สองนะคะเป็นไพ่ Seven of Cups นะคะหรือว่าไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ Six of Coins นะคะหกเหรียญนะคะ Ace of Pentacles นะคะหนึ่งเหรียญ Four of Wands นะคะสี่ไม้เท้า King of Coins หรือว่า King of Pentacles นะคะ Nine of Cups นะคะ Nine of Cups ค่ะ Nine of Swords นะคะแล้วก็ไพ่ Hermit นะคะใครสักคนนะคะใครสักคนที่แอบหึงคุณอยู่ตอนนี้และหญิงอยากจะบอกว่าแอบหึงแอบส่องแอบหวงแอบคิดมากแอบเป็นกังวลแอบผีบ้าอยู่คนเดียวนะคะก็คือไม่ใช่แค่แบบหึงอะแต่ว่าเรื่องของคุณเนี่ยไปอยู่ในหัวเขาอะทำให้เขากระวนกระวายไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้นะคะซึ่งคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นใครสักคนนะคะที่ เป็นคนหนึ่ง เป็นคนคุยนะคะเป็นคนคุยในความลับนะคะเป็นคนคุยมันขึ้นมาแบบนี้นะไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเป็นความลับนะคะแต่ว่าก็คือเป็นคนคุยที่ยังอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะเป็นคนคุยที่อาจจะยังไม่ได้แบบถึงขั้นเป็นแฟนกันหรืออาจจะเป็นคนคุยที่แบบเออ อีกคนนึงมีเจ้าของหรือคุณมีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ไม่ดราม่าเนาะไพ่มันขึ้นมาประมาณนี้นะคะบางคนก็อาจจะมีคนคุยเป็นคนคุยเฉยๆนะคะแล้วก็เป็นคนคุยเป็นแฟนก็ได้นะคะหรือเป็นคนเก่าๆที่มีปัญหานะคะมีปัญหาไม่คุยกันมาสักพักหนึ่งไม่คุยกันไม่ติดต่อกันนะคะเงียบหายไปบล็อกกันก็มีนะคะสำหรับบางคนเนาะซึ่งคนคนนี้ออกลักษณะจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ จริงๆแล้วเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนใจดีเป็นคนเอ่อเข้าสังคมนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างดีนะคะอาจจะเป็นรุ่นที่อายุมากกว่าหลายๆปีหรือว่าเป็นรุ่นน้องนะคะ แล้วก็ เป็นลูกน้องกว่าหลายๆปี หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าหลายๆปีนะคะ อ่ะเขาหึงนะคะเขาหึงเขาหวงเขากังวลเขามีปัญหาคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายบอกคุณ แต่ว่าเขาเข้ามาส่องคุณแล้วเกิดความหึงหวงว่าคุณอาจจะดูดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาคุย อาจจะมีคนเข้ามาแซวคุณในคอมเมนต์หรือว่าอาจจะมีคนแบบเข้ามาคุยกับคุณทางโซเชียลอะไรเงี้ยนะคะเขาก็แอบหึงคุณอยู่ ห่างๆนะคะ ทีนี้ไปดูว่าหึงขนาดนี้แล้วเขาจะทำเขาจะ action อะไรไหมหรือว่าเขาจะไม่ action อะไรเลยนะคะ มาดูสิ Judgment นะคะ ไพ่ Death นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆเนาะ Two of Wands นะคะ Three of Cups ค่ะ แล้วก็เป็น The Wheel of Fortune นะคะ อดไม่ได้นะคะ อดไม่ได้จะต้องติดต่อมา จะต้อง action อะไรสักอย่างหนึ่ง คืออาจจะ action ผ่านตัวกลางนะคะ ผ่านเพื่อน ผ่านญาติผู้ใหญ่ หรือว่าผ่านใครสักคนที่เป็นคนรู้จักทั้งคุณและเขานะคะ อาจจะมีการติดต่อมานะคะ หลังจากที่ห่างกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะลงเอยยังไงนะคะ จะลงเอยยังไงนะคะ The Moon นะคะ สี่เอ่อหกไม้เท้านะคะ สี่เหรียญนะคะ The Lovers นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Magician นะคะ น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ มีการคืนดีกัน มีการกลับมาคุยกัน มีการเข้ามาเคลียร์ energy ลบๆ ให้มันผ่านไปแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าการห่างกันการบล็อกกันครั้งนี้ทำให้เขารู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะห่างคุณได้นะคะ เพราะห่างคุณเนี่ยเขาก็ทำใจให้ไม่มาส่องคุณไม่ได้ เขาก็มาส่องคุณมาสนใจเรื่องของคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะหาทางกลับมาหาคุณนะ เพราะว่าเขารักคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรนะคะ Trust นะคะ เขาให้คุณแบบ ลองแบบเออ ก็เชื่อในความรักครั้งนี้ดูแล้วก็ลองให้โอกาสดูนะคะ ปล่อยพลังงานลบๆออกไปถ้าเขากลับมาเนี่ยนะคะ อย่าเอาพลังงานเก่าๆออกมานั่งเคลียร์กันนะคะ มันทำให้ความรักมีปัญหาแทนที่จะมีความสุขนะคะ แล้วก็ playfulness นะคะไพ่มีความสุขสนุกสนานขึ้นนะคะ แสดงว่า เร็วๆนี้นะคะ น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับคุณและเขา คนคนนี้แหละนะคะ มาดูซิว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ใน ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ มีมังกรพิจิกกรกฎแล้วก็ราศีสิงห์นะคะ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ ตอนนี้เช็คดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แล้วนะคะ ทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ